ไบเดนจะสามารถกลับมาได้หรือด้วยความไม่พร้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพหรือผลจากการบริหารประเทศในในรอบที่ผ่านมาซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นตัวที่จะบอกว่าอนาคตเนี่ยถ้าไบเดนกลับมาจะเป็นยังไงถ้ายังคงเป็นไบเดนเราจะเห็นภาพแบบเดิม
ค่ะ
คือตัวทรัมป์เนี่ยถ้าพูดถึงมุมมองของเขาต่อปูตินเนี่ยทรัมป์เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าใครดีมาเราก็ดีตอบ ใครร้ายมาเราก็ร้ายตอบ นะคะเพราะคำว่าใครดีมาดีตอบใครร้ายมาร้ายตอบเนี่ยเขาพูดถึงปูตินตรงคำเล็กๆเนี่ยมาสะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่าในมุมมองของทรัมป์อ่ะทรัมป์ไม่ได้มองปูตินในภาพของการคุกคาม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะตีความไปได้ว่าในในอนาคตถ้าทรัมป์กลับมาเนี่ยเขาก็อาจจะยอมรับลักษณะของการปกครองแบบที่ปูตินได้ดำเนินอยู่ซึ่งมันก็จะขยายผลไปยังประเทศพันธมิตรอื่นๆของปูตินที่ทำการปกครองแบบใกล้เคียงกันก็คือในระบอบที่เราเรียกว่าอำนาจนิยม
การเลือกตั้งของฝั่งสหรัฐเองมันจะส่งผลต่อสงครามนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์ถ้าสมมุติว่าวันนี้จริงๆก็ว่าล่าสุดก็มีข่าวเรื่องของการลอบสังหารของฝั่งโดนัลด์ทรัมป์อย่างเงี้ยค่ะมันมีโอกาสที่จะส่งผลต่อนโยบายต่อสงครามนี้ไหมคะอาจารย์
ค่ะก็ขออนุญาตมองเป็น สองทางแล้วกันนะก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าทางแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้ที่คนพูดถึงกันอยู่มากๆเลยเนี่ยก็คือประเด็นที่ว่า ไบเดนจะสามารถกลับมาได้หรือ ด้วยความไม่พร้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพหรือ
ค่ะ
ผลจากการบริหารประเทศในในรอบที่ผ่านมาหลายๆอย่างที่มันส่งผลว่ามันก็มีทางเรื่องของความล้มเหลวแล้วก็ความสำเร็จที่อาจจะไม่ไปสุดทางอะไรแบบนั้นนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นตัวที่จะบอกว่าอนาคตเนี่ยถ้าไบเดนกลับมา จะเป็นยังไงไบเดนไม่กลับมาจะเป็นยังไงแล้วถ้าทรัมป์ได้กลับมาจะเป็นยังไงตรงนี้ก็คือเดี๋ยวขอวิเคราะห์เป็นดังนี้ก็คือว่า ถ้ายังคงเป็นไบเดนนะคะเราจะเห็นภาพแบบเดิม
ค่ะ
ที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าเหนื่อยลงนะคะเนื่องมาจากว่าคืออย่างไบเดนเองเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้ไม่ใช่คำว่าสร้างกระแสแต่เป็นว่าเขาเรียกว่าเหมือนจุดกระแสขึ้นมาใหม่เพราะว่ากระแสที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันมีอยู่แล้วมานานแล้วตั้งแต่ในสมัยของสงครามเย็นก็คือเรื่องของ
ค่ะ
Russophobia นะคะคำว่า Russophobia ในที่นี้มันก็แปลตรงตัวก็คือว่าเป็นนโยบายหรือชุดความคิดที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ เกิด วิกฤตการณ์ที่เกลียดกลัวรัสเซีย นะคะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้คนโดยทั่วไปหรือสถานการณ์ทั่วโลกเนี่ยมันวิกฤตที่เกิดมาจากการเกลียดกลัวรัสเซียเนี่ยมันก็ต้องทำให้รัสเซียเนี่ยน่ากลัวก่อน หรือมีภาพลักษณ์ที่น่ากลัวก่อนซึ่งลักษณะตรงนี้มันเกิดขึ้นในสงครามเย็น และมันถูกนำมาใช้ซ้ำๆเหมือนฉายหนังวนเนี่ย
ค่ะ
หลายรอบแต่มันไม่ถูกนำมาใช้แบบชัดเจนจับต้องได้หรือแบบโหเหมือนกับเห็นปุ๊บระลึกชาติได้เลยในสมัยสงครามเย็นน่ะเท่ากับยุคไบเดน นะคะเพราะไบเดนเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าแบบ top form อ่ะในในยุคที่แบบเออสงครามเย็นใช่ไหมฉะนั้นอ่ะเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนกับ เขายังคงมีภาพจำกับยุคนั้นแล้วเขาก็มองว่าภาพจำอันนั้นอ่ะมันกลับมาขายได้อีก คือฉายหนังวนได้อีกฉะนั้นเนี่ย เราถึงเห็นว่าจริงๆแล้วสงครามรัสเซียยูเครนอ่ะมันเกิดมาจากคำนี้เลยค่ะมันเกิดมาจากความต้องการที่จะชู Russophobia ขึ้นมานะคะเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้รัสเซียขึ้นขึ้นลงลง ถูกไหมคะคือรัสเซียขึ้นขึ้นลงในที่นี้ก็คือว่าอ่ะรัสเซียเองก็ยังคงมีสถานะที่คนยังไม่ค่อยมั่นใจในในบทบาทอาจจะดีหรือเปล่า เลิกกลับตัวหรือยังกลายเป็นคนดีหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยคือภาพรัสเซียจะมีแค่ว่าดีกับดีน้อยแล้วก็ไม่ดี นะคะ
ค่ะ
มันจะไม่ค่อยมีแบบ ด้านที่ผู้คนพูดถึงในแง่ที่แบบดีมากเพราะเราถูก socialize ด้วย propaganda จากทางสื่อกระแสหลักคือจากทางฝั่งของตะวันตกหรือสหรัฐมาโดยตลอด ซึ่งถ้าเรามองทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยทำไมเราถึงไม่ค่อยมองรัสเซียในแง่ที่ดีมากเพราะรัสเซียเขาไม่เก่ง
ค่ะ
พี อาร์ นะคะรัสเซียเขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้าน propaganda ยุคใหม่ที่จะเข้าไปเจาะลึกของคนในในในโลกยุคใหม่ได้ขนาดนั้น นะคะ อ่ะทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้กระแส Russophobia เนี่ยถูกนำมาใช้ นะคะในในปัจจุบันแบบที่เรียกว่า ค่อนข้างค่อนข้างแบบเอ่อ ผ่าน เรื่องของความมั่นคงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะมันก็เลยทำให้ในในยุคปัจจุบันเนี่ย เอ่อเรื่องของ Russophobia เนี่ยกลายเป็นเหมือนกับจุดยืนหลักที่จะสร้างเรื่องของทิศทางความปั่นป่วนของโลกได้ฉะนั้นเนี่ยไบเดนก็มองว่าในเมื่อตอนก่อนหน้านี้ สหรัฐอ่อนแอมากคืออ่อนแอในที่นี้เนี่ยเขาก็มองว่าเป็นผลจากทรัมป์ นะคะซึ่ง การอ่อนแอตรงนี้ไม่ว่าจะอ่อนแอทางด้านเศรษฐกิจบทบาทของโลก ปัจจุบันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ต้องหาคนที่มาแบบว่าเฮ้ยเราต้องหาคนมา
ค่ะ
ที่เรียกว่าดึงดูดความสนใจไปซะเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นเนี่ย Russophobia เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้นะคะบทบาทของโลกเนี่ยนะคะให้การจับตามองมหาอำนาจใหม่ นะคะซึ่งมหาอำนาจใหม่ที่เราที่เราเห็นกันชัดเจนเลยอ่ะมันไม่ใช่มหาอำนาจเดิมที่เราเคยคุ้นเคยกันในโลกตะวันตก แต่มันกลายเป็นการสร้างมหาอำนาจใหม่ที่เป็นผลพวงมาจากการสร้างระเบียบโลกใหม่หรือ New World Order ก็คือจีนกับรัสเซีย นะคะฉะนั้นจีนกับรัสเซียเองเนี่ยถ้าเขารวมคู่กันเนี่ยคือจะไม่มีอะไรมาโค่นถล่มเขาได้เลยมันเป็นเหมือนกับ ภัยคุกคามอะของสหรัฐฉะนั้นสหรัฐมองว่าเออถ้าตอนนี้เราอ่อนแออยู่แล้วเราต้องการจะเข้มแข็งขึ้นเราต้องสกัดไอ้คู่นี้ นะคะทีนี้จะทำไงจะสกัดคู่นี้ได้ก็ต้องแยกออกจากกันสิ
อืมค่ะ
เอออยู่อย่างเดียวๆแล้วอ่ะมันก็ไม่มีคู่ Dream Team ใช่ไหมคะมันก็จะแบบว่าเออ คือ พวกก็จะน้อยลงนะคะฉะนั้นเนี่ยจะแยกยังไงก็คือว่า จีนเองเนี่ยก็ยังมีประเด็นเรื่องของสงครามการค้านะคะประเด็นไต้หวันแบบนั้นฉะนั้นเนี่ย แล้วรัสเซียล่ะถ้าอยากจะแยกออกมาสร้างประเด็นอะไรดี นะคะทีนี้ประเด็นที่จะสร้างได้ก็ถึงเป็นต้องไปหาประเด็นที่มันเป็นลักษณะของรากเหง้าดั้งเดิมที่มันเรียกได้ว่าไม่มีทางจะชี้ผิดชี้ถูกได้ในระยะเวลาอันสั้นนะคะก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือประเด็นที่รัสเซียเนี่ยคือเขาโดยเฉพาะปูตินเองเนี่ยมีความแบบ เหมือนปรารถนาลึกๆในการที่ปูตินเนี่ย ต้องการที่จะสร้างความเข้มแข็งของรัสเซียในยุคใหม่เนี่ยให้มันมีความเข้มแข็งในสมัยโซเวียตฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
จุดยืนของรัสเซียเองก็คือต้องการที่จะให้บริวารเดิมเนี่ยยังคงภักดีกับตนเองคือเอาง่ายๆภักดีในที่นี้มันคงจะให้เหมือนในสมัยโซเวียตคือไปแบบ ไปไปยึดครองเขาทั้งหมดเนี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ไม่ต้องตีตัวออกห่าง แบบนั้นคือไม่ใช่แบบเหมือนไปไปไป
ค่ะ
อยู่กับฝ่ายตรงข้ามเพราะว่าถ้าอยู่กับฝ่ายตรงข้ามเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการแบบชักศึกเข้าบ้านแบบเหมือนกับเปิดทางให้กับ ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาประชิดพรมแดนถูกไหมคะฉะนั้นตรงจุดนี้มันก็เลยทำให้สิ่งที่ไบเดนเลือกก็คือเรื่องของความเซนซิทีฟในแง่ของ ความอ่อนไหวทางด้านประเด็นประวัติศาสตร์ตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแต่คนส่วนใหญ่ที่ที่ที่ ตามข่าวรัสเซียยูเครนหรือว่าเสพข่าวพวกนี้ค่ะจะไม่มองที่ประเด็นประวัติศาสตร์เท่าไหร่ มักจะไปมองในแง่ของปัจจุบันมากกว่าว่าอ๋อรัสเซียบุกยูเครนจบ แต่ต้องส่วนใหญ่มันต้องแบบเขาเรียกว่าคืออยากจะแนะนำให้ไปแบบ หาข้อมูลมากกว่าว่าเออทำไมเขาถึงบุกทำไมมันมีปัจจัยแวดล้อมยังไงนะคะอันนี้อาจจะต้องพูดทีหลังเพราะมันยาวทีนี้พอพูดถึงไบเดนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเหตุการณ์รัสเซียยูเครนมันก็เลยเกิดขึ้นเนื่องมาจากว่า
ค่ะ
จุดมุ่งหมายที่จะสร้าง Russophobia ขึ้นมามันสำเร็จแล้ว ก็คือการยั่วยุปลุกปั่นก่อนหน้าที่รัสเซียจะบุกเข้าไปในยูเครน เราจะสังเกตว่าในช่วงประมาณครึ่งปีก่อนหน้าที่จะบุกเข้าไปเนี่ยมันมีการแบบเสนอข่าวหลายครั้งหลายหนเราจะได้ยินคำศัพท์ใหม่เยอะๆอย่างเช่นสงครามไฮบริด
ค่ะ
นะคะที่เน้นเรื่องสงครามข่าวสารมากยิ่งขึ้นมีการยุยงในแง่ของการเสนอข่าวเท็จในแง่ของการแบบเออเขาเรียกว่าเหมือนแหย่เสือนิดนึงเช่นอ่ะจะบุกวันนี้ไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะเอายังไม่เห็นบุกเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบเปลี่ยนแผนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งพวกนี้มันเป็นการยั่วยุทั้งนั้นนะคะรวมไปถึงเรื่องของ NATO เองก็แสดงท่าทียั่วยุมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบเหนือน่านน้ำในทะเลดำอะไรแบบนี้เพราะว่าทะเลดำมันจะเป็นลักษณะของจุดยุทธศาสตร์ของรัสเซียมาตั้งแต่แบบโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พอสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ทำให้ในช่วงแรกอ่ะจริงอยู่ว่าคนจะรู้สึกว่าเอออเมริกาเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมละกลายมาเป็นเหมือนกับคล้ายๆว่า เอ่อผู้นำนะคะในในโลกแล้วก็ที่สำคัญเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมันก็มีผลพวงที่ เป็นลูกโซ่ตามมาก็คือว่าประเด็นแรกเนี่ย ที่ไบเดนต้องการทำแบบนั้นน่ะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะทรัมป์เนี่ยต้องการลดบทบาทของสหรัฐเนี่ยในภูมิภาคอื่น เพื่อที่ว่าจะได้หันกลับเข้ามาแก้ไขหรือมาแบบ เขาเรียกว่าปฏิรูปอะในประเทศให้มันจริงจังมากยิ่งขึ้นน่ะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผลที่มันเกิดมาจากนโยบายของทรัมป์เนี่ยมันก็ทำให้บทบาทใน ตะวันตกคือภูมิภาคในแถบของยุโรปตะวันตกเนี่ยน้อยลงไปมากเลยทีนี้พอค่ะ เอาง่ายๆคืออย่างพี่ใหญ่สหรัฐเนี่ยในยุโรปตะวันตกเนี่ยค่ะ อี ยู ก็ drop ลง NATO ก็ยิ่งแทบจะไม่มีแบบ เอ่อบทบาทอะไรเลยนะคะตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มันทำให้ทุกอย่างมันเป็นผลกระทบมากยิ่งขึ้นซึ่ง พอไบเดนขึ้นมาเขามองว่าภารกิจที่สำคัญเลยก็คือต้อง ต้องเขาเรียกว่าฟื้นฟื้นบทบาทของ NATO แล้วก็ อี ยู กลับคืนมาก็คือผ่านเหตุการณ์ทั้งหมดที่เมื่อกี้เล่าไปนะคะแต่เนี่ยดำเนินมาจนกระทั่งอ่ะเราถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยในช่วงปีนี้ที่มีคนคาดการณ์ว่าถ้าทรัมป์ได้ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
สงครามรัสเซียยูเครนจะยังคงแบบไหนแล้วความสัมพันธ์กับปูตินเป็นยังไงซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแบบอ่ะวิเคราะห์ได้แบบเอ่อ ตามแนวทางนี้ก็คือว่า คือตัวทรัมป์เนี่ย ถ้าพูดถึงมุมมองของเขาต่อปูตินเนี่ยต้องอย่าลืมว่าทรัมป์เองเป็นนักธุรกิจ มาก่อน
ค่ะ
ถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของนักธุรกิจอ่ะจะมีความแตกต่าง จากนักการเมืองซึ่งไบเดนเองอ่ะเป็นนักการเมืองมาก่อนที่จะมาแบบจุดถึงมาตรงเนี้ยกี่สิบปีแล้วอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยภาพลักษณ์ของสงครามเย็นอ่ะมันเป็นภาพที่เหมือนกับมันตราตรึงเขามากแต่ทรัมป์เองไม่ได้มองตรงจุดนั้น
ค่ะ
นะคะคือทรัมป์มองทรัมป์เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าใครดีมาเราก็ดีต่อ ใครร้ายมาเราก็ร้ายต่อซึ่ง wording ธรรมดาแบบนี้แค่บทสัมภาษณ์เล็กๆธรรมดาเนี่ยมันน่าสนใจมากอะเพราะมันมันเป็นตัวที่บ่งบอกถึงนโยบายต่างประเทศ นะคะเพราะคำว่าใครดีมาดีตอบใครร้ายมาร้ายตอบเนี่ยเขาพูดถึงปูติน
ค่ะ
นะคะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นตรงคำเล็กๆเนี่ยมาสะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่าในมุมมองของทรัมป์อ่ะทรัมป์ไม่ได้มองปูตินในภาพของการคุกคาม นะคะซึ่งถ้าเรามองว่าผู้นำประเทศหรือว่าว่าที่อ่ะสมมุติถ้ามันจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่แน่ใจเนี่ยฉะนั้นเราพูดว่าที่ไว้ก่อนเนี่ยถ้าเรามองว่าที่ของผู้นำประเทศอ่ะไม่ได้มองในแง่ลบอ่ะฉะนั้นนโยบายต่างประเทศมันก็มีสิทธิ์ที่จะสอดคล้องไปในตามทางนั้นด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเองเนี่ยคือตัวของทรัมป์เนี่ยมีมุมมองว่าปูตินเองอ่ะเป็นผู้ปกครองประเทศที่ดี
ค่ะ
คำว่าดีในที่นี้มันแตกต่างจากเขาเรียกว่าเหมือน ปทัสถานหรือ
ค่ะ
ความคิดนะคะที่ที่ทางตะวันตกเนี่ยได้มีการวางแบบปูพื้นฐานมาตรฐานแบบตะวันตกในแง่ของการเป็นผู้ปกครองที่ดีหรือการปกครองประเทศที่ดีในฐานะที่เป็นระบอบแบบประชาธิปไตยตะวันตก นะคะฉะนั้นเนี่ยคำว่าดีในที่นี้เนี่ยมันก็อาจจะคาดการณ์ได้ว่า เราสามารถจะยอมรับคำว่าดีในมาตรฐานที่หลากหลายออกไปได้ ในอนาคตคือไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ Western value คือคุณค่าวัฒนธรรมแบบตะวันตกที่มองว่าการปกครองที่ถูกต้องที่สุดดีที่สุดต้องเป็นประชาธิปไตยเท่านั้น แบบนั้นฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะตีความไปได้ว่าในในอนาคตถ้าทรัมป์กลับมาเนี่ยเขาก็อาจจะยอมรับลักษณะของการปกครองแบบที่ที่ที่ปูตินได้ดำเนินอยู่ซึ่งมันก็จะขยายผลไปยังประเทศพันธมิตรอื่นๆของปูตินที่ทำการปกครองแบบใกล้เคียงกันก็คือในระบอบที่เราเรียกว่าอำนาจนิยม ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะแล้วมันก็อาจจะเป็นการเปิดช่องทางให้ยอมรับเรื่องของมหาอำนาจใหม่ซึ่งคำว่ามหาอำนาจใหม่เนี่ย เราจะได้ยินคำนี้มา สักพักแล้วแต่ว่าไม่ได้นานมากนะคะอาจจะแค่ประมาณสัก สองสาม ปีที่ผ่านมาคำว่ามหาอำนาจใหม่เนี่ยจริงๆแล้วทางตะวันตกก็ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ในในคำคำนี้เพราะว่าเขาก็มองว่าทางของเขาว่าเป็นมหาอำนาจแต่เราก็จะมองว่าในในในมุมมองของโลกมันมันหมุนอยู่ตลอดใช่ไหมคะ คือมุมมองของโลกเนี่ยมหาอำนาจเนี่ยมันมันสมมติถ้าถ้าประเทศไหนเป็นเนี่ยมันจะต้องเป็นตลอดไปชั่วกาลประวัติศาสตร์หรือเปล่ามันจะไม่เปิดโอกาสให้ประเทศอื่นแบบมาเป็นมหาอำนาจบ้างเลยเหรออะไรแบบนี้ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าถ้าค่าคุณค่าของการชี้วัดเรื่องของการปกครองเปลี่ยนไปอ่ะ มันก็จะเปิดโอกาสให้มหาอำนาจใหม่มีทิศทางที่เปลี่ยนไปด้วยเพราะว่าเราจะเห็นว่าการพูดถึงมหาอำนาจใหม่เนี่ยถ้าเราย้อนไปสักยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีใครคิดบ้างว่ารายชื่อมหาอำนาจใหม่ในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นรายชื่ออย่างอินเดียบราซิล อะไรพวกนี้ซึ่งจริงแล้วคือในสมัยก่อนคนจะมองว่าบราซิลแบบ ใหญ่มากเลยเนอะประเทศอะแต่คนยากจนมากเลยอะไรแบบนี้แต่ใครจะไปรู้ว่าเขาจะกลายเป็นฐานการผลิตอะไรหลายอย่างที่มันแบบเออน่าสนใจมากฉะนั้นคำว่ามหาอำนาจอะไม่จำเป็นต้องอยู่ในบรรทัดฐานของคำว่ามหาอำนาจแบบเดิมนะคะ อ่าการตีความมหาอำนาจใหม่คือคุณมีดีของตัวคุณเองอ่ะคุณไม่ต้องมีครบทุกประเด็นที่มหาอำนาจเก่าได้สร้างมาตรฐานเดิมไว้อ่ะอืมแต่คุณสามารถสร้างมาตรฐานใหม่ได้อย่างเช่นอินเดียอย่างเงี้ยที่เขามีแบบในเรื่องของ เอ่อการสร้างฐานการผลิตใหม่อย่างเช่นที่เขามีนโยบาย Make in India ใช่ไหมคะที่ต้องการจะสร้างแบบเหมือนเป็นฐานการผลิตใหม่ตรงนี้หรือ
ค่ะ
เทคโนโลยีอวกาศจันทรายานอย่างเงี้ยค่ะคือคุณมีดีของคุณในแง่ไหนที่เป็นจุดเด่นมากๆคุณก็สามารถที่จะ เป็นมหาอำนาจได้อะไรแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยลักษณะแบบนี้มันก็สอดคล้องกับที่จีนพูดว่าการยอมรับประเทศมหาอำนาจใหม่อ่ะมันหมายความว่าคุณต้องยอมรับความเป็นธรรมชาติของแต่ละประเทศธรรมชาติของตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่เป็นกรอบที่มหาอำนาจเก่าได้วางเอาไว้ให้ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยค่ะมันก็ทำให้เราจะเห็นว่าถ้าทรัมป์ยอมรับในสิ่งพวกนี้
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นการอาจจะเปลี่ยนกระแสโลกในอนาคตได้เพราะทรัมป์มองว่าการที่ สหรัฐเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเล่นบทตำรวจโลกตลอดไปอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นพระเอกตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันน่าจะดีกว่า กับการสร้างความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆรวมทั้งตัวเองคือตัวอเมริกาเองในแง่ที่ว่า
อืม
คุณไม่ต้องเป็นเหมือนกับพระเอกเพื่อไปช่วยคนอื่นแต่ตัวเองลำบาก คนในประเทศลำบากอะไรอย่างเงี้ยคุณได้มีเวลาหันกลับเข้ามาแบบ เอ่อบูรณะฟื้นฟูปัญหาภายในประเทศแต่คุณก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศอื่นอันนี้คือมุมมองที่
ค่ะ
ที่ที่หลายๆคนมองผ่านนโยบายโดยรวมนะคะอันนี้คือมันก็ส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบรรยากาศในอนาคตอ่ะ มันก็อาจจะมีความแบบผ่อนคลายมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในตอนนี้ ถ้าถ้าจะโฟกัสในแง่ของที่ว่าความมีบทบาทของอเมริกาต่อ ภูมิภาคในยุโรปนะคะผ่านการเป็นเหมือนผู้นำนาโต้ในภูมิภาคนี้ซึ่งยูเครนเองเนี่ยก็ เขาเรียกว่าถ้าถ้าทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยนะทิศทางในยูเครนเองก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปมากกว่านี้ด้วยค่ะ
ค่ะอาจารย์ทีนี้เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงประเด็นฝั่งมุมมองจากถ้าเป็นทรัมป์นะคะแล้วก็มองต่อต่อฝั่งรัสเซียแล้วทีนี้ในทางกลับกันเนี่ยค่ะอาจารย์ก็อยากทราบว่าถ้าเป็นในมุมมองของฝั่งปูตินเองเขามองเขามองยังไงคะอาจารย์หรือว่าจริงๆก็มีหลายคนที่พูดว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วทางปูตินเองเขาอาจจะสนับสนุนทรัมป์มากกว่าไบเดนด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าพูดถึงบรรยากาศทางการเมืองนะคะ คือทรัมป์น่าจะมีความ soft มากกว่าไบเดนชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่าไบเดนเองอะนะคะ
ค่ะ
คือเราเราจะเห็นว่าตั้งแต่ตั้งแต่ไบเดนขึ้นมาเลยอะนะคะ คือเอาเป็นง่ายๆว่าตั้งแต่สาบานตนอะรับตำแหน่งตอนที่เรามองย้อนกลับไปอะนะคะ ก็เรียกได้ว่าประกาศสงครามไกลๆมามานานแล้วอะเออแต่ยังไม่ได้แบบ
ค่ะ
เป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าคือพูดได้เลยค่ะว่าจะแยกรัสเซียออกจากจีน คือเอาง่ายๆตอนแรกก่อนที่จะแยกรัสเซียออกจากจีนเนี่ย คือใช้คำว่าจะโดดเดี่ยวรัสเซียคือ isolate นะคะ
อืม ค่ะ
จะต้อง isolate รัสเซีย เพราะถ้ารัสเซียอยู่คนเดียวเนี่ย เขามองว่าไบเดนมองว่า น่าจะ ทำให้รัสเซียเนี่ยคืออ่อนแอลงได้พอสมควรนะคะ แต่การที่จะทำให้รัสเซียอ่อนแอลงได้เนี่ย บางทีไบเดนเองก็อาจจะลืมไปบ้างนะคะ ว่ารัสเซียเองก็ไม่ได้แบบเหมือนกับคล้ายๆว่าโดน โดดเดี่ยวครั้งแรกถูกไหมคะ
ค่ะ
คือรัสเซียเองก็โดนแบบมาหลายหนแล้ว จนแบบอ่ะ ชินแล้วแหละอะไรแบบนี้นะคะ คือเอาง่ายๆว่าความคำว่าโดดเดี่ยวที่พูดถึงเนี่ย นอกจากในเรื่องของนโยบายต่างประเทศที่เขาเน้นเรื่องของการแยกออกจากพันธมิตรที่ใกล้ชิดคือจีนแล้วเนี่ย เขายังพูดถึงเหตุการณ์ที่จะสร้างขึ้นเพื่อก่อให้เกิดการก้าวข้ามไปยังการ sanction อย่างรุนแรงในอนาคตได้นะคะ ซึ่งการ sanction ตรงนี้ก็ไม่ใช่ของใหม่สำหรับรัสเซียนะคะ เพราะว่ารัสเซียเองก็โดน sanction มาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแล้วอะนะคะ คือ เอ่อใหญ่บ้างเล็กบ้าง แต่ที่แบบเออโดนจังๆเยอะๆหน่อย แต่ไม่ถึงขั้นสุดเนี่ยก็คือปี สองพันสิบสี่ นะคะ วิกฤตการณ์ไครเมีย
ค่ะ
ตอนนั้นก็เป๋ไปเยอะเลยเหมือนกันค่ะรัสเซีย เพราะว่า มันก็หนักหน่วงมากช่วงนั้น แต่ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ารัสเซียเองเนี่ย ถึงจะโดนหนักหน่วงแค่ไหนเนี่ยนะคะ เราก็ต้องอย่าลืมว่าเขาเป็นศูนย์กลางทางด้านพลังงานของโลก นะคะ เรื่องของแก๊สของแบบเออน้ำมันอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
คือล้มก็ล้มไม่นาน อะไรแบบนั้น ทีนี้เนี่ยคือเรื่องของการ ได้รับผลกระทบจากการ sanction ตรงเนี้ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องของการ isolate จากทางฝั่งของสหรัฐนั่นแหละ แต่ทีนี้ด้วยความที่ก่อนหน้านั้นน่ะที่เจออ่าโทษค่ะที่ที่ในช่วงของวิกฤตการณ์ไครเมียในปี สองพันสิบสี่อ่ะ รัสเซียเองก็มีการเรียนรู้อะค่ะที่จะอยู่ได้หรือเขาเรียกว่า พึ่งพาตนเองอะค่ะมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการสนับสนุนอุตสาหกรรมภายในประเทศแล้วก็ลดลดการพึ่งพาการนำเข้า จากยุโรป ในหลายๆประเด็นด้วยกันนะคะ ก็ใช้เวลาฟื้นอยู่ประมาณสัก สองสาม ปีนะคะกว่าจะแบบเข้ารูปเข้ารอย พอจะแบบเดินได้ต่ออะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้หลังจากนั้นเนี่ยรัสเซียเนี่ย สามารถดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบอิสระ คือไม่ต้องไปอิงกับฝ่ายนี้เลย
ค่ะ
เพราะว่าฉันผ่านไอ้เหตุการณ์รุนแรงมาแล้ว จนกระทั่งทำให้เราอะพึ่งพาตนเองได้แล้วแบบนั้นนะคะ ทีนี้พอมาถึง พอมาถึงเหตุการณ์อันเนี้ยที่เจอ sanction แบบหนักๆเลย โดยแบบตัดออกจาก
ค่ะ
SWIFT โดนนู่นโดนนี่อย่างเงี้ย รัสเซียก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ ก็ ก็ไม่เป็นไร แบบเหมือนกับว่าเออเราก็หาทางไปจนกระทั่งกลายเป็นว่าอ่ะในที่สุดคือรัสเซียบอกว่าอ้าวคือแบบว่าไม่ไม่อะไรกับดอลลาร์ใช่ไหมฉันก็แบบอ่ะใช้รูเบิลแทนละกัน ใครอยากจะซื้ออะไรกับฉันก็มาใช้รูเบิลแทนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เอ่อหาลูกค้าใหม่ก็ได้ ถ้าแบบยุโรปตะวันตกกับไม่ไม่ซื้อเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็มีพันธมิตรอื่นๆที่แบบโหอยากยังจะรอซื้อจากเราอีกกลายเป็นว่า sanction คราวนี้ได้รับผลกระทบที่เขาว่าหนักหมายถึงว่าอเมริกามองว่าต้องโดนหนักมากแน่เลย แบบมากขนาดที่แบบอืมใช้เป็นตัวแบบต่อรองอะว่าจะจะเลิกไหมอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเออเศรษฐกิจรัสเซียกลับกลับเติบโตขึ้นมาได้พอสมควรด้วยซ้ำเป็นที่น่าพอใจอะค่ะคิดดูเพราะว่ามันก็เลยทำให้ปูตินเองอะมองว่าหลังจากเนี้ยคือจะเป็นทรัมป์หรือจะเป็นไบเดนนะคะหรือจะใครก็ตามรัสเซียเองมีศักยภาพที่จะดำเนินนโยบายแบบอิสระ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือไม่จำเป็นคือเหมือนกับว่ามามุมไหนอ่ะก็สามารถที่จะแบบเขาเรียกเหมือนกับต่อกรได้หมดอะไรแบบนี้นะคะแต่ทางนี้ถ้าเกิดว่าเป็นทรัมป์มันก็อาจจะเป็นมุมมองที่ซอฟต์ลงที่เมื่อกี้แบบเอ่อพูดให้ฟังไปอะค่ะว่าเรื่องของการชูบทบาทของ NATO เนี่ยแบบเข้มข้นแบบเหมือนกับยกสมัยสงครามเย็นมาอีกอย่างเงี้ยมันอาจจะน้อยลงแล้วก็เบาบางลงทีนี้เนี่ยพอมีเรื่องประเด็นของ NATO เบาบางลงเนี่ยบรรยากาศความตึงเครียดมันก็จะลดลงไปด้วยเนื่องมาจากว่าประเด็นของ NATO เนี่ยนะคะมันเป็นประเด็นที่เซนซิทีฟสำหรับปูตินมากนะคะเพราะปูตินมองเสมอว่ารัสเซียเองเนี่ยในอดีตอะค่ะเคยเคยมีความคิดว่า
ค่ะ
NATO ควรจะยุบสูญสลายไปได้หลังจากสิ้นสุดสงครามเย็นเพราะ Warsaw Pact เองก็หายไปคือสลายไปหลังจากที่สงครามเย็นสิ้นสุดลงแล้วก็ได้เคยมีการตกลงร่วมกันนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบเป็นแบบโหสนธิสัญญาแบบเป็นทางการเนี่ยแต่ก็คือมีการพูดร่วมกันตกลงร่วมกันเนี่ยในสมัยสงครามเย็นว่าก่อนที่จะมีการทำลายกำแพงเบอร์ลินน่ะนะคะ
ค่ะ
คือก็มีการขอร้องนะคะว่าเออจะ ให้บทบาทของ นาโต้ เนี่ยยังคงอยู่ในแถบยุโรปตะวันตก คือไม่ไม่ต้องการให้รุกคืบหรือเข้ามาผนวก หรือเข้ามารับสมาชิกเพิ่ม ซึ่งไอ้คำว่ารับสมาชิกเพิ่มเนี่ยมันก็แปลง่ายๆตามมุมมองของรัสเซียว่าคุกคาม นะคะในแถบยุโรปตะวันออก
ค่ะ
ซึ่งในแถบยุโรปตะวันออกหรือในแถบของ Baltic States เองเนี่ย รัสเซียมองว่าเป็นกลุ่มประเทศที่รัสเซียเรียกว่า Near Abroad นะคะกลุ่มประเทศ Near Abroad อ่ะคือกลุ่มประเทศที่เป็นอิทธิพลเก่า ของรัสเซีย และรัสเซียจะมองว่ากลุ่มประเทศพวกนี้เป็นรัฐกันชน ซึ่ง ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยเนี่ยรัสเซียก็ไม่ต้องการให้กลุ่มประเทศพวกนี้คือ มีมีแบบเขาเรียกว่า มีมีเป็นมีความเป็นอื่นนะคะเหมือนกับว่าแบบ หันไปหาตะวันตกหรืออะไรพวกนี้เพราะล้วนสิ่งต่างๆพวกนี้มันล้วนแต่จะเป็นการนำเอาภัยคุกคามจากทางตะวันตกเนี่ยเข้ามาทั้งสิ้น แต่ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงที่เขามีการตกลงกันในสมัยกบชเนี่ยนะคะคือในสมัยกบชเนี่ยทางกบชก็ได้รับเอ่อเขาเรียกว่า คำมั่นจากบุชผู้พ่อเนี่ยนะคะว่า
ค่ะ
โอเคเราก็จะไม่แบบ นาโต้ก็จะไม่แบบมาคุกคามหรือว่ามาขยายสมาชิกในแถบยุโรปตะวันออกแต่ทีนี้เนี่ยพอปีเก้าหนึ่งอ่ะที่ที่โซเวียตล่มสลายลงเนี่ยเราจะเห็นว่าโซเวียตตอนนั้นเนี่ยที่กลายเป็นรัสเซียเนี่ยมันก็คือแตกออกเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยใช่ไหมคะแล้วรัสเซียเองก็ อ่อนแอมากไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเศรษฐกิจ ที่มันล่มสลายการเมืองสังคมที่มันล่มสลายอะไรพวกนี้ค่ะมันก็เลยทำให้รัสเซียไม่มีพลังที่จะไปแบบว่า คือโต้แย้งกับประเทศไหนๆหรือว่าไม่มีพลังที่จะไปแสดงบทบาทนำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแถมยังเป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ อีก นะคะ
ค่ะ
ทีนี้การการเป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันก็ทำให้รัสเซียเนี่ยตกในสถานะที่แบบเป็นลูกหนี้ของตะวันตก ซึ่งตะวันตกเป็นเจ้าหนี้การเป็นเจ้าหนี้มันก็คือหมายความว่า เป็นผู้ที่สามารถแบบ ชี้ทิศทางอะค่ะให้แบบอิงไปทางไหนก็ได้อะไรแบบนี้ฉะนั้นเราก็เลยจะเห็นว่าพอรัสเซียอ่อนแอลงเนี่ย นะพร้อมๆกับการก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งของบิลคลินตันนะคะในตอนนั้นที่บอกเป็นประธานาธิบดีเนี่ยคลินตันก็ คือไม่ได้ทำตามสัญญาที่เคยให้ ไว้ในสมัยบุชผู้พ่อค่ะว่า ก็จะไม่ลุกคืบเข้ามาทางตะวันออกนะคะก็มีการเดินหน้าเรื่อยๆที่จะเข้ามารับสมาชิกเพิ่มนะคะไม่ว่าจะค่อยๆกระเถิบเข้ามาในผู้นำคนต่อๆมาด้วยนะคะก็เถิบเข้ามาในยุโรปตะวันออกนะคะแล้วก็พวก Baltic States ทั้งหลายทีนี้เนี่ยการลุกคืบเข้ามาเนี่ยในช่วงเวลานั้นรัสเซียก็ยังอ่อนแออยู่มากๆก็ได้แต่มองเฉยๆไม่ได้คัดค้านอะไรแต่ว่าก็มีความไม่พอใจแล้วก็กังวล กับภัยคุกคามตรงนี้ทีนี้เนี่ยปูตินได้เคยมีการถามนะคะ ว่าทำไมถึงไม่รับรัสเซียเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ด้วย นะคะ แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรกลับมา คือไม่มี action อะไรกลับมานะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็ไอ้ความไม่ไอ้ความไม่มีคำตอบเนี่ย มันก็เป็นคำตอบที่ดังแล้วแหละ ว่า นาโต้ไม่ได้มองว่ารัสเซียเป็นส่วนหนึ่งของตนเอง แบบนั้นนะคะ
ค่ะ
รัสเซียเป็นเหมือนสิ่งแปลกแยกที่นาโต้ก็คือมองว่าเป็นศัตรูอะค่ะ เป็นเหมือนเป้าหมาย
อืมค่ะ
อยู่ตลอด แบบนั้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ยปูตินก็เลยมองว่านาโต้คือ keyword สำคัญที่เป็นภัยคุกคามของรัสเซีย ทีนี้เนี่ยพอเหตุการณ์มันดำเนินเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่ว่าผู้นำคนไหนก็ตามที่พยายามที่จะปรับลดหรือเพิ่ม บทบาทของนาโต้นั่นคือส่งผลต่อนโยบายต่างประเทศของรัสเซียด้วย แบบนั้น ฉะนั้นทิศทางในอนาคตไม่ว่าใครจะเป็นผู้นำต่อไปอะค่ะของสหรัฐเนี่ยเราก็ต้องดูทิศทางที่เขาจะ lead นาโต้ว่าจะไปทางไหน แบบนั้น แล้วเราก็ค่อยมาดูว่าเออ reaction ของรัสเซียจะเป็นยังไงแบบนั้นนะคะ